ชาวลัคนาราศีตุลสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ
คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ในจังหวะที่ดาวศุกร์โคจรยกย้ายจากราศีมังกรไปสถิตณราศีกุมตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 9:02 น.และจะอยู่ถึงวันที่ 4 มีนาคม 2569 เวลา 7:54 น.มาดูกันว่าในช่วงประมาณ 1 เดือนนี้ ดาวศุกร์จะส่งผลต่อท่านอย่างไรบ้าง
สำหรับชาวลัคนาราศีตุล ดาวศุกร์โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกุม ตรงกับเรือนปุตตะค่ะ ในช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ในเรือนปุตตะของท่าน ท่านจะมีเสน่ห์ มีความน่าดึงดูดใจเพิ่มขึ้นอย่างมากนะคะ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเป็นพิเศษ เป็นที่ชื่นชอบ มีคนมาจีบ มีคนมาสนใจเยอะเลยล่ะค่ะ ท่านมีความสามารถในการสร้างความประทับใจแก่คนอื่น มีตัวเลือกในเรื่องความรักมากมายเลย เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หรือทำให้ความรักที่มีอยู่หวานชื่นขึ้นค่ะ นอกจากนี้ช่วงนี้ท่านก็จะให้ความสำคัญกับความสุขส่วนตัวหรือว่าความบันเทิงมากขึ้นนะคะ ท่านมีความรื่นรมนะคะ แล้วก็ต้องการความรัก ต้องการความอบอุ่นจากคู่ครอง ชอบบรรยากาศโรแมนติก ชอบความใกล้ชิดนะคะ ท่านเพลิดเพลินกับความสุขในชีวิตรวมถึงการทำกิจกรรมที่สนุกสนานค่ะ นอกจากนี้พรสวรรค์ด้านศิลปะด้านดนตรีของท่านก็จะเปล่งประกายในช่วงนี้ค่ะ ท่านจะมีความรัก มีความผูกพันกับดนตรีอย่างลึกซึ้ง มีความอ่อนไหว มีความซาบซึ้งกับเสียงดนตรีนะคะ ท่านชอบฟังเพลง ชอบร้องเพลง ชอบเล่นเครื่องดนตรีต่างๆนะคะ เรียกว่าเป็นส่วนสำคัญในชีวิตประจำวันเลยล่ะค่ะ รวมถึงบางท่านก็จะใช้ดนตรีใช้ศิลปะเพื่อนำมาสู่โอกาสดีๆนะคะ อาจจะหารายได้หรือว่าสามารถสร้างชื่อเสียงจากความสามารถทางศิลปะ หรือไปถึงระดับได้รับรางวัลนะคะ หรือว่ามีโอกาสดีๆในชีวิตเกิดขึ้นเพราะพรสวรรค์ด้านนี้ค่ะ รวมไปถึงการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆโดยเฉพาะด้านศิลปะก็จะเป็นไปอย่างราบรื่นในช่วงนี้นะคะ ท่านจะเรียนรู้ได้ง่ายโดยเฉพาะวิชาที่เกี่ยวกับศิลปะเกี่ยวกับดนตรีเกี่ยวกับภาษา ท่านจะมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ในการพัฒนาตนเองแล้วก็ได้รับการสนับสนุนในการเรียนรู้หรือว่าการพัฒนาทักษะใหม่ๆค่ะสำหรับท่านที่มีลูกนะคะช่วงนี้ความสัมพันธ์กับลูกก็จะดีขึ้นค่ะ คือตัวท่านน่ะมีความรักมีความเอ็นดูกับพวกเขาอยู่แล้วนะคะ จังหวะนี้ท่านจะมีความเข้าใจมากขึ้น มีความอดทนมากขึ้นนะคะ ลูกๆเด็กๆเนี่ยก็จะ ชอบแล้วก็รู้สึกสบายใจเมื่ออยู่กับท่านค่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการใช้เวลากับลูกๆในช่วงนี้นะคะ ก็ สำหรับอื่นๆก็ขอให้ท่านเปิดใจรับความรัก เปิดใจรับความสุข เพลิดเพลินกับความสนุกสนานในชีวิต แล้วก็ใช้ความสามารถทางศิลปะของตัวท่านเองอย่างเต็มที่ เพื่อสร้างความทรงจำที่สวยงามกับคนที่ท่านรักค่ะ และตอนนี้เรามาดูเรื่องดาวจรกระทบดาวเดิมนะคะ ในกรณีที่ท่านมีดาวตั้งรับอยู่ มาดูกันว่าเมื่อดาวศุกร์จรมาจะส่งผลกับดาวตั้งรับอย่างไรบ้าง ในกรณีที่ท่านมีดาวอาทิตย์หรือดาวจันทร์ตั้งรับ เมื่อดาวศุกร์จรมาจะมีข้อดีคือท่านจะสมบูรณ์ด้วยลาภผลต่างๆ มิตรสหายจะไปมาหาสู่ให้ความเคารพนับถือ และครูอาจารย์ก็จะให้ลาภผลค่ะ ในกรณีที่ท่านมีดาวอังคารตั้งรับ เมื่อดาวศุกร์จรมา คือจะมีแต่ข้อดีมากๆนะคะ เพราะว่าดาวอังคารกับดาวศุกร์เขาเป็นคู่มิตรกันค่ะ ท่านจะโชคดีมากในทุกๆทาง จะได้ลาภยศได้ตำแหน่งหน้าที่การงานถือว่าก้าวหน้าอย่างดี มีโชคได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ในกรณีที่ท่านมีดาวพุธตั้งรับ เมื่อดาวศุกร์จรมา กิจการใดที่ท่านทำหรือว่ามุ่งหวังไว้ก็จะสำเร็จและได้ลาภผลตามความประสงค์ค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวพฤหัสบดีตั้งรับ เมื่อดาวศุกร์จรมาข้อดีก็คือท่านจะมีโชคอันบริบูรณ์ไปด้วยอาหารการกินได้ลาภผลเป็นอาหารนะคะ กรณีที่ท่านมีดาวศุกร์ตั้งรับ เมื่อดาวศุกร์จรมาข้อดีก็คือว่าท่านจะได้ลาภผลเป็นถิ่นฐานเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ อยู่บ้านอย่างสะดวกสบายไป พักที่ไหนก็มีแต่ความราบรื่น มีแต่ความสะดวกค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวเสาร์ตั้งรับ อันนี้ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเมื่อดาวศุกร์จรมาอาจจะส่งผลให้เกิดเหตุร้าย หรือว่าสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดมันก็เกิดขึ้น จังหวะนี้ขอให้สวดมนต์หรือว่าไปทำบุญค่ะ กรณีที่ท่านมีพระราหูตั้งรับ เมื่อดาวศุกร์จรมาก็มีเหตุให้พึงระวังนะคะ เช่นคนที่รักใคร่ชอบพอกันอยู่ เพื่อนฝูงที่ปกติมีแต่ความหวังดีให้กันในช่วงนี้ก็จะกลับกลายเป็นศัตรู กรณีที่ท่านมีดาวพระเกตุตั้งรับ เมื่อดาวศุกร์จรมาสิ่งที่มีโอกาสจะได้เจอนะคะ เช่นท่านได้เข้าวัดเข้าวา ได้สัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้ลาภผลเป็นพระเครื่อง เป็นเครื่องรางของขลัง หรือว่าได้เดินทางไปยังที่ที่ทำให้แปลกตาแปลกใจ รวมถึงได้พบกับ สัตว์ที่ไม่เคยเห็นนะคะ หรือว่าได้เจอกับเรื่องแปลกๆ แต่เป็นเรื่องแปลกๆในทางดีในทางที่ท่านชอบค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวมฤตยูตั้งรับ เมื่อดาวศุกร์จรมาสิ่งที่มีโอกาสจะได้พบเจอนะคะ เช่นท่านได้เข้าไปยังอาคารแปลกๆ หรืออาจจะไปปราสาทเก่าๆ รวมถึงได้ไปบ้านร้าง ได้ไปยังที่ที่มีความโบราณนะคะ รวมถึงว่า อาจจะไปที่ที่มีความเปลี่ยว เข้าสวนเข้าป่า ได้ขึ้นบันไดเวียน และมีเกณฑ์จะได้สัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ นี่ก็เป็นผลของดาวศุกร์จรที่มากระทบดาวตั้งรับเดิมทั้ง 10 ดวงค่ะ เมื่อเรามีข้อมูล มีวิชาความรู้ เราจะได้เตรียมตัวให้เหมาะสมสอดคล้องค่ะ ก่อนจากกัน หากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อำนวยพระพรให้ท่านและครอบครัว มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย รุ่งเรือง รุ่งโรจน์ ตลอดปีนี้และตลอดไปค่ะ